สวัสดีครับวันนี้เรามา <laughs> รีวิวกันนอกสถานที่นะครับ เป็น Brut นะฮะ sparkling จากชิลีนะ Concha y Toro นะครับ ดูตัวนี้เป็น Chardonnay หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่าจะต้องสดชื่นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ โอเคโอ้ดูสีนะฮะเอออุ้ย สีที่ได้เอาไปกัน <laughs> สี สีที่ได้เป็นเหลืองบางๆใสนะฮะ เดี๋ยวดู
ยังไม่ได้สั่งปลาดิบ
กลิ่นก็หอมมากนะฮะ
แต่แม่สั่งไอ้ซาซิมิเซ็ตมาตั้งสองเซตนะ
อืม เป็นบรูจ๋าเลยนะครับก็คือ ไม่มีน้ำตาลแน่นอนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีน้ำตาลคือความหวานนี่ก็คือแบบน้อยมากนะ แห้งสนิทสดชื่นดีใช้ได้ครับขนาดไม่เย็นจัดนะฮะโอเค